จากวัดโพชัยนะครับ ถ้าจะไปอุทยานแห่งชาติภูเรือ จะมีทาง สิบห้า กิโลครับ ออกจากหมู่บ้านนะครับ ไฮตาก เป็นทางออฟโรดครับ อร่อยเลยครับ อย่างนี้ครับ ชอบครับ
ทริปนี้นะครับ บก.เดินทางไปไกลนิดนึงนะครับจากเชียงใหม่ก็คือไป จังหวัดเลยครับ และสิ่งที่เราจะต้องไปเลยแล้วต้องไปเช็คอินก็คือที่บ้านไฮตากครับ ไฮตากก็จะมีวัดโพชัยซึ่งได้ทำเป็นจุดชมวิวไฮตากแลนด์ขึ้นนะครับเรียกว่าถ้าไปจังหวัดเลย ก็ต้องไปเช็คอินถ่ายรูปนะครับที่ไฮตากแลนด์เป็นหมู่บ้านนะครับแหมชื่อแบบทันสมัยเลยนะครับไฮตากแลนด์ เป็นชื่อหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนะครับแล้วโดยที่ท่านเช็คอินไปที่วัดโพชัย นะครับหน้าวัดโพชัยก็จะมีตรงไฮตากแลนด์ เส้นทางที่เดินทางนะครับคนปกติมนุษย์มนาเขาเดินทางกันทั่วๆไปก็ เป็นทางหลักนะครับลองค้น GPS ขึ้นมาดูนะครับวิ่งสายยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เข้าสายสองสองเก้าสี่ก็ถึงนะครับบ้านไฮตาก คราวนี้นะครับถ้าอยากวิ่งทางแบบออฟโรดนะครับไม่เหมือนมนุษย์มนาทั่วไปนะครับก็จะมีทางทางหนึ่งที่ Google มันขึ้นมาให้ นะครับอันนี้เรียกว่าไปตาม Google Map เลยนะครับ ก็คือทาง ลัดนะครับประมาณสิบสี่กิโล เพื่อที่จะไปอุทยานแห่งชาตินะครับภูเรือ ซึ่งตรงนี้เป็นทาง ดังในคลิปครับเป็นทางเส้นทางป่าไม้นะครับ ทางค่อนข้างที่จะ เปลี่ยวแล้วก็ มีรอยขูดขีดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะไปเส้นทางนี้ต้องไม่หวงสีข้างรถนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะไม่มีรอยขูดขีดท่านก็เอามีดไปตัดนะครับ แต่ถ้าตัดไปประมาณสักสามชั่วโมงแล้วรู้สึกว่าท้อแล้วนะครับผมว่าไปทางเดิมดีกว่านะครับไปทางที่มนุษย์มนาเขาเดินทางนะครับแต่ถ้าสี่คูณสี่ไม่ต้องการที่จะ ไปในทางที่เหมือนใครนะครับเส้นทางนี้มาถึงจุดนี้นะครับก็เป็นด่านนะครับ ด่านป่าไม้นะครับผมก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าตรงนี้ปูนซีเมนต์พังหรือเปล่านะครับทางมันพอดีล้อเลยครับ นะครับส่วนใหญ่พอถึงทางที่มันอันตรายอันตรายมากๆผมส่งลูกน้องขับนะครับแล้วผมมาดู นะครับล้อทั้งสี่เพื่อให้เกิดความมั่นคงเดี๋ยวนี้รถมันเกิดมันขับง่ายครับเพราะมันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เราก็ดูนะครับ ไม่ให้พลาดพลั้งนะครับเพราะการบอกล้อต้องมองทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับไม่ใช่บอกแค่ล้อหน้าอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ล้อหน้าผ่านแต่ล้อหลังตก โอกาสที่จะ พลาดพลั้งก็มีนะครับบางมุมบางจุดรถมีวินก็จริงแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้นะครับขึ้นไม่ได้ก็มี นะครับเพราะฉะนั้น บุกเดียวคันเดียวทุกอย่างต้อง ชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เวลาเดินทางก็ต้องดูด้วยนะครับขับเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นนะครับจุดกลับรถมีไหมนะครับ บางครั้งก็ต้องดูว่ามีจุดกลับรถหรือเปล่านะครับ เหล่ไปด้วยพูดง่ายๆตลอดทางนะครับ เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางจากไฮตาก ไป อุทยานแห่งชาติภูเรือ ก็เรียกว่าเป็นทางลัดนะครับถ้าไปทางนี้ GPS จะขึ้นมานะครับ สิบสี่จุดห้า กิโลถ้าไปทางหลักก็จะประมาณสัก ยี่สิบห้าจุดแปด กิโลก็ครึ่งๆนะครับแต่นะครับมันมีแยกในป่าเยอะ วิธีการไปถ้าท่านไม่ต้องการให้หลงท่านต้องเช็คอิน เช็ค GPS ก่อนแล้วก็ให้นำทางบางทีสัญญาณมือถือหลุดแต่ GPS ยังทำงานได้นะครับแล้วท่านต้องจำแยกในป่าให้ได้ มันจะมีอยู่แยกหนึ่งนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปออกตรง กลางอุทยานแห่งชาติเลยแต่ผมคิดว่าไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้คือเขามีไม้กั้นตรงถึงอุทยานแห่งชาติเพราะว่าจะต้องไปโผล่ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งจะมีเรือน รับรองนะครับ ทางมาถึงช่วงนี้ก็มีลำธารหินนะครับขวางกั้น จำเป็นจะต้องลงไปเช็คหินแต่ละก้อนนะครับและดูต้นไม้รถบกมีวินก็จริงนะครับแต่เวลาทางมีอุปสรรคจะเหล่ต้นไม้ไว้ก่อนเลยนะครับว่าต้นไม้อยู่ตรงไหนเกินระยะวินของเราหรือเปล่านะครับ แม้อาวุธจะครบของครบนะครับก็ต้องดูนะครับ ระยะดึงวินพลาดพลั้งเอาเป็นว่าไม่พลาดดีกว่านะครับจะดีที่สุด พอไปคันเดียวนะครับทริปนี้ก็เป็น Revo Rocco นะครับริ้วรอยไม่ต้องพูดถึงนะครับต้องบอกว่าเพียบนะครับคือถ้าถ้าขยันลงไปตัดมันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับนะครับ แต่บางทีเราก็ต้องซื้อเวลาลงไปตัดตลอดมันก็กลายเป็นโอ้โหใช้เวลาบานปลายแน่นอนนะครับ บางอย่างก็ส่งลูกน้องไปบอกนะครับแล้วใต้พงหญ้าต้องดูด้วยว่ามัน เป็นหญ้าอย่างเดียวหรือว่ามันมีไม่มีดินครับ
ก็ไปได้ครับ ผ่าน ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ หินดูสิมาคันเดียว ต้องเช็คหน่อย ไปได้ครับไปได้ครับข้างบนก็พอได้อยู่ โอเค
เวลาขับขับไปนะครับเวลาเห็นหญ้าปุ๊บ สายตาเราต้องคมมากนะครับดูก่อน ว่าตรงหญ้าตรงนั้นเนี่ยมันขึ้นฟูยาวขึ้นมามากลบหลุมหรือว่าเป็นหญ้าที่ติดพื้นดินนะครับบางทีเป็นโพรงอยู่ข้างล่างนะถ้าขับลงไปนี่โดนแน่ นะครับ บุกเดียวคันเดียวนะครับ ไม่แนะนำนะครับถ้าท่านยังไม่มีประสบการณ์มากนะครับบางทีอยากจะตามรอยไปอะไรต่างๆนะครับผมเองก็เป็นบอกตรงๆว่าก็ต้องสำรวจเส้นทางบ่อยๆ นะครับเพื่อมาจัดคารวงคาราวานนะครับบางอย่างบางครั้งก็ชวนเพื่อนสมาชิกไปด้วยบางท่านก็ไม่ว่างก็เพราะว่าชอบไปวันธรรมดาบุกเดียวคันเดียวมันก็ เป็นอะไรที่คล่องตัวไม่ต้องนัดใครนะครับหันซ้ายหันขวาได้ไม่ต้องไปถามคนนั้นไม่ต้องไปถามคนนี้ถามไปถามมาผมเกิดไม่ว่างอีกต้องไปยกเลิกอีกก็วุ่นวายไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น บางครั้งการไปคันเดียวนะครับก็คล่องตัว แต่การไปคันเดียวของผมทุกอย่างต้องพร้อมจริงๆนะครับเช่น รถยนต์นะครับเครื่องน็อกไม่ได้พังไม่ได้นะครับทริปเวลาเดินทางอย่างนี้ผมเติมน้ำมันพรีเมียมไปเลยนะครับ มาถึงแยก ใช่หรือเปล่าเนี่ยนะครับหน้าแยกตรงนี้นะครับผมก็เริ่มดูแล้วครับว่าทางมันจะไปยังไงนะครับ GPS จริงๆมันวาดขวาตอนหลังมาวาดซ้าย นะครับตอนแรกตอนแรกวาดซ้ายครับ แล้วตอนหลังมาวาดขวา นะครับนี่แหละครับมันเปลี่ยนไปตึ้งไปตึ้งมานะครับเราก็ต้องดู Google Map เป็นหลักมาก่อนนะครับ ผมเลือกขวาจริงๆผมต้องเลือกซ้ายนะนะครับ ผมเลือกถ้าผมเลือกซ้ายนี่งานเข้าเลยนะครับไปถึงอุทยานอาจจะเข้าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีไม้กั้นนะครับล็อกกุญแจไว้เรียบร้อย นะครับ มีป้ายห้ามเข้า ผมรู้ได้ไงเวลาผมผมย้อนขึ้นไปอีกทางหนึ่งในทางปกติแล้วไปดูจุดที่เชื่อมนะครับก็รู้ว่าโอ้ถ้ามาตรงนั้นก็งานเข้าเลยนะครับนี่ผมเลี้ยวขวามาครับ เลี้ยวขวามาก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถามว่าตื่นเต้นไหมครับโอ้โหตื่นเต้นแน่นอนครับผมนะฮะตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่า เส้นทางไม่เคยมานะครับแต่ผมเห็นเส้นทางอย่างนี้เห็นรอยล้อรถยนต์ก็อุ่นใจนะครับก็แสดงว่าเป็นเส้นทางที่เขา ใช้งานนะครับป่าไม้น่าจะใช้ไว้ในการตรวจตานะครับเส้นทางป่านะครับเห็นไหมครับมีหอดูไฟดูนู่นดูนี่ด้วยนะครับ เวลาผมเข้าป่าคันเดียวสำรวจเส้นทางนะครับผมจะจับเลขไมล์เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับเพื่อจะดูระยะ ที่ขับเข้ามาว่าผมใช้ระยะเท่าไหร่นะครับใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็สายตานะครับพร้อมกวาดดูเส้นทางกลับรถนะครับถ้าไปต่อไม่ได้ก็ต้องกลับรถนะครับระยะถอยเป็นอย่างไรนะครับ ทุกอย่างต้องพร้อมจริงๆนะครับทริปนี้ผมพร้อมอพอสมควรผมมีวินหน้านะครับแล้วก็มีวินหลังที่เป็นแบบเสียบอีกนะครับ คือไปคันเดียวเนี่ยนะครับมันต้องพูดง่ายๆของต้องครบนะครับมีจอบไม่พอครับต้องมีเสียมเอาไว้แทงใต้ท้องรถ นะครับ มีเชือกสำรองนะครับ โอ้ดูหลายอย่างเข้าป่ากลางวันนะครับไม่เข้าเย็นนะครับเพราะว่าเส้นทางถ้าเกิดพลาดพลั้งเข้าไป ยิ่งทางลึกมากๆนะครับเข้าออกทางเดียวอันนั้นยิ่งหนักใหญ่ไม่มีใครผ่าน นะครับ บางครั้งเข้าไปซ่าได้เรียบร้อยนะผมจะเรียกว่าผมไปซ่าก็คงลำบากนะครับเพราะว่าเป็นเป็นอาชีพผมนะครับที่ต้องไปสำรวจเส้นทางบ่อยๆครับ
จากสามแยกนะครับวัด บ้านอะไรนะบ้าน
โพชัย
ข้านเออนั่นแหละนะมาถึงเนี่ยครับที่ จี พี เอส มันพามานะนี่หูหลงตาม จี พี เอส เลยนะเนี่ย โอ้นี่เชื่อมันเลยนะเนี่ยก็เลยมาถึงเนี่ยตอนนี้ หกจุดเจ็ด กิโลนะครับเส้นทางก็โอเคครับภาษาเหนือว่าพอร้ายพอดี แต่ต้องแลกครับริ้วรอย
อีกห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เลี้ยวซ้าย
ยืนยันนะ จี พี เอส มันพามานะครับริ้วรอย ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่ามันขัดสีฉวีวรรณให้เราหมดเสร็จนะครับเนี่ยผมก็มาตาม จี พี เอส เนี่ยนะมันก็มาอะไรไม่รู้ของมันเนี่ยมันก็มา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 บอกมาได้เดี๋ยวจะทะลุถนนใหญ่แล้วเนี่ยครับใช้เวลาประมาณ ห้าสิบนาที หกจุดเจ็ด กิโล อ่าทางตอนนี้ก็ น่าจะโล่งๆแล้ว คนนั่งหลังมันเมื่อกี้มันลืมหายใจแป๊บหนึ่ง <laughs> ริ้วรอยก็น่าจะ เพียบไม่เป็นไรครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ริ้วรอยรถช่างมันนะครับเลิกเล่นเมื่อไหร่เข้าไปทำสีถ้าทำสีแล้วก็จะไม่ได้ไม่ได้ขับออฟโรดละ
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
นะครับก็เที่ยวห้างอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น เราคิดเราจะเที่ยวป่า adventure ช่างมันครับเดี๋ยวเลิกเลิกเมื่อไหร่ก็ไปทำสีเมื่อนั้นนะครับเพราะรอยแผลทุกรอยที่อยู่รอบคันมันคือประสบการณ์นะครับ มันคือเส้นทางที่ ไม่เหมือนใครนะครับและนี่ก็คือ เส้นทางไปอะไรนะ
อุทยาน
อุทยาน
แห่งชาติภูเรือ
แห่งชาติภูเรือ นี่ทางครับ อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมไม่เห็นเชื่อมทางหลักเลยวะ อ้าวตายหาตื่นเต้นอีกรอบแล้วเนี่ย
เข้ามาเลยนะ
ผมลงไปถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับ ระยะ เจ็ดจุดสาม จุดสกัดห้วยไผ่ นะครับเส้นทางนี้ก็โฟวินก็มาได้ครับ แต่เดี๋ยวให้ดูครับมาได้ไหมเนี่ยข้างหน้า โอ้โห เดี๋ยวขอดูก่อนแดดมันเพียงมองไม่เห็น ขับมา เจ็ดจุดเก้า กิโลนะครับ ก็เหมือนจะหมดอุปสรรคแล้วนะครับ ก็ใช้โหมด สอง เอส ต่อครับ อ่ะข้างหน้านี้เหมือนจะเป็นทาง ปูนซีเมนต์แล้ว โอ้ โอ้โห จี พี เอส มันพาหลง สุดยอดจริงอย่าไปเชื่อมากนะครับ จี พี เอส เนี่ยนะครับ มันพาหลง
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
อ้าวตกลงปูนแค่นี้เอง หมดแล้ว ปูนหมดแล้ว เออโธ่อ๋อเขาปลูกแก้วมังกรแล้ว เออมีคนละมีคนละเออโอเคโอเค สวัสดีครับทางออกทางนี้ ระยะ แปดจุดห้า กิโลครับ สวนยางสวนแก้วมังกร นี่ก็ใช้ขับเคลื่อนสองล้อก็ได้ครับ แต่ยังต้องเล่นเกียร์อยู่นะครับ น่าจะระยะสิบกิโลครับพอดีเลยประมาณนั้น ก็ขับมาโผล่ถนนปูนซีเมนต์แล้วจะไปเชื่อมถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับตอนนี้เท่ากับเรา โอ้โหเราก็ จริงๆมันมีแยกในป่าที่จะตัดได้อีกเนาะ ที่จะตัดไปแต่ว่าอันนี้เรามาเชื่อมถนนเส้นหลักนะครับ เนี่ยไปทางนี้ได้นะฮะ เนี่ยไปเชื่อมตรงนี้ แต่เมื่อกี้แยกในป่ามันค่อนข้างรกครับ
โอเค
มาทะลุนี่ครับถนนสายยี่สิบเอ็ดนะครับตรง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 อะไรวะเนี่ย
สำนักสงฆ์บ้านป่าจะนะ
อ๋อนี่ไง เอส เจ เค Boutique เอาไม่ใช่ อ่าโอเคตรงนี้แหละ ไม่รู้ตรงไหนตรงเนี้ย
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
สำนักสงฆ์ ทุกริ้วรอยนะครับก็แลกกับประสบการณ์นะครับกับเส้นทางที่เราไม่เคยไปครับนี่ครับ อันนี้รอยยาวได้วันนี้ได้ทริปนี้นะครับบุบป่ะเนี่ย ไม่บุบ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 นะครับเนี่ยยาวนะครับเนี่ยเป็นศิลปะนะครับ ลากยาวมานี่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 ลากมานี่ครับฟืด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  นี่ครับนี่ครับ แล้วก็นี้รอยนี้ครับ ก็เรียกว่า เต็มที่เลยนะครับเรื่องริ้วรอยครับ ริ้วรอย แลกเส้นทางการท่องเที่ยวประสบการณ์ นะครับถ้าไม่มีริ้วรอย ก็ไม่ได้ไปไหนครับ ยังไม่ได้เอาไปเก็บสีด้วยถ้าเก็บสีก็แสดงว่าเลิกละ นะครับ ไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับ แต่ละที่ก็อยากไปนะครับ อยากผจญภัยกับเส้นทางนี่ครับเดี๋ยวก็ไปขัดบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่บุบก็ใช้ได้นะครับโอเคนะฮะนี่ ขึ้นมา ริ้วรอยนี่กรีดเข้าไปนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกรอย ต้นไม้ข่วนนี่ครับข่วนมาฟืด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 นี่โอ้โห เท่จริงๆเลย นะครับ ก็ ถ้าจะเอารถอีกคันหนึ่งมานะครับมันก็ ขับทางไกลมันก็เหนื่อยครับ ก็เลย เอาคันนี้มานะครับนี่ไฟไม่แตกครับแต่ว่าเป็นรอยขีดนะครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Liqui Moly พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนี สนับสนุนโดย บี เอ็ม ซี กรองอากาศคุณภาพดีที่สุดในโลกจากประเทศอิตาลี ที่รถระดับฟอร์มูล่าวัน เฟอร์รารี่ ปอร์เช่ ลัมโบกินียังเลือกใช้ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด